ครับ สวัสดีครับผม ครับ มาเจอกันเช้าๆเหมือนเดิมนะครับ ตอนสีสายๆเนี่ยนะครับเนาะ วันที่ หก มกราคมนะครับเนาะมารีวิวอ่าบ้านโมเดิร์นนะครับสไตล์โมเดิร์นนะครับ แต่ก่อนเป็นที่จอดรถนะครับเนาะพอดีเจ้าของบ้านเอ่อเพิ่นอยากยกหลังคาใหม่คือหลังคามันต่ำนะครับเนาะ ก็เลย ได้รื้อโครงสร้างเก่าออก แต่ก่อนมันเป็นไม้เนาะครับเนาะก็เลยเอาเหล็กมาใส่แทนนะครับ ก็เลย กำลัง ยกหลังคาขึ้นในในระดับหนึ่งนะครับก็เดินทางมาประมาณจัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะท่านได้ใส่แป้นะครับเนาะ อ่าแต่ก่อนนี่เป็นโครงสร้างใหม่นี่ก็ได้ซื้อเหล็กมาใส่เปลี่ยนใหม่ ค่าใช้จ่ายเหล็กก็ประมาณอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับเนาะ บ้านนี่ก็ ขนาดความกว้าง แปดเมตร ยาวสิบสองเมตรนะครับห้องสี่คูณสี่นะครับเนาะก็คือ ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับเนาะแต่ก่อนเนี่ยก็คือเพิ่นมีโครงการว่าสิเอาไว้ถ้าเป็น กระท่อมก็ยังนะครับกระท่อมปลายนาแต่ว่าบ่แม่นนะครับเนาะเจ้าของเพิ่นเปลี่ยนใจ ก็เลยได้รื้อเปลี่ยนโครงสร้างเป็นเหล็กเบิดเลย เป็นโครงสร้างเหล็กก็ได้ว่าจ้างสร้างเพิ่นมายกให้ใหม่ นี่ก็กำลังขึ้นโครงหลังคาครับบ่ทันได้ใส่แป้นะครับเนาะมื้อนี้ก็คือสิได้ใส่แป้ ครับ สร้างกับบ่ทันมาอยู่มื้อนี้พอดีก็เลยได้ลองรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับแล้วหาพี่น้องคนใดสนใจสิเปลี่ยนโครงสร้างใหม่นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพายางมาเบิ่งข้างในนะครับ อ่า ก็ถือว่ากว้างเติบนะครับเนาะเป็นสไตล์โมเดิร์น ขนาดดังข้างหน้าเนี่ยนะหน้าจั่วก็สูงประมาณร้อย ร้อยหกสิบห้าเนาะ หน้างานนะครับเนาะพี่น้อง ตัวนี้ ก่อฉาบพร้อมเรียบร้อยนะครับเนาะก่อฉาบแล้วห้องน้ำแล้วเบิดทุกอย่างนะครับเนาะเหลือแต่โครงหลังคาแล้วก็ใส่ประตูข้างหน้าแล้วก็ต่อ ต่อสดข้างหน้า ตัวนี้ เดินทางมาได้ใกล้เติบละ
พ่อโดนหรอวะ
อ่า ตอนเช้า วันนี้โรงงานสาเนี่ยอ้าวสร้างกำลังมา เอาสวัสดีนะสร้าง <laughs> สวัสดีครับเอ้าสร้างกำลังมากมื้อนี้มื้อนี้สีสวยเนี่ยเพราะว่างานมันก็ไปได้หลายเติบละอ่าแต่ว่าก็ดีอยู่
สวัสดีครับ รถบกปีบกไพ่
อ่า คืออยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในการหลายอย่างครับมาต่อกันนะครับเนาะนี่ก็ก็สิได้มุ่งแล้วครับพี่น้องนะ กำลังขึ้นทัก ข้างล่างนะครับเนาะ ทักเหล็กทักหยังเดี๋ยวสิได้ยิงไม้ฟ้า ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จักหน่อยก็สิได้ยิงเชิงทรายพี่น้องยิงเชิงทรายไม้แป้นเชิงทรายแล้วก็ยังสิได้ มุงเนาะ เดินทางมาไกลเติบละ มาเบิ่งข้างหน้ากันเนาะ เป็นจั่งใดข้างหน้า เป็นลักษณะบ้านคล้ายๆสองหลัง <laughs> ซ้อนกัน
ครับจั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจให้กันเอ่อในการถ่ายทำหรือคลิปต่อๆไปนะครับเนาะขอบคุณครับผม